แล้วเป็นไงคะโค้กมันสดชื่นยังไง
อะไรนะครับ
โค้กแล้วมันสดชื่นยังไงคะ
มันก็เหมือนเรามีความรักอะพี่ แบบเวลาเรามีความรักแบบอยู่ใกล้ๆเขาเราก็สดชื่น
summer นี้ยังไงก็คือต้องโค้กใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม summer นี้ยังไงก็ต้องโค้กครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับผมมาที่นี่เลยที่พาร์คพารากอนนะครับผมงานโค้ก Festival เนี่ยก็ยังจัดอีก3วันเลยครับ
วันนี้ความพิเศษที่มานอกจากว่ามีเพลงใหม่
ครับ
มาโชว์ที่แรกด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งปล่อยไปแต่ว่าเมื่อกี้คือเสียงร้องแบบโอ้โหกระตุกมาก
ก็ดีใจครับผมเหมือนว่าแฟนๆก็ให้การ support อย่างดีมากครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบเหมือนเพิ่งปล่อยแค่แบบ ยังไม่ถึงวันเลยอะไรเงี้ยแฟนๆร้องกันได้แล้วครับผมดีใจครับดีใจมากๆ
เมื่อกี้เพื่อเข้ากับความเพื่อสร้างของโชว์ก็คือตอนโชว์ก็มีเปิดให้เลย
คือพี่คือรถไฟฟ้ามันวิ่งเร็ว
อ่า
มันเป็นเรื่องของลม พอลมมันมาปุ๊บมันเฮ้ยอย่างเงี้ย พี่ก็ต้อง save ตัวเองอ่ะ คือแบบมันเป็นเรื่องของแบบทิศทางลมอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ตั้งใจ
อากาศมีส่วนอากาศมีส่วนไหม
อะไรนะครับ
เรื่องอากาศมีส่วนไหม
อากาศก็มีส่วนแบบช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่แบบระบายความร้อนอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นลม
ตอนนี้แฟนคลับอาจจะเป็นลม เมื่อกี้แฟนคลับไปลงแทนแล้วนะคะ
ครับ
อยากให้พูดถึงการทำงานเพลงนี้หน่อยค่ะที่คุณปล่อยออกมาแล้วเป็นยังไงเอ่ย
เพลงเสนอตัวใช่ไหมครับผมก็เป็นซิงเกิลใหม่ของพีนี่แหละครับ ก็ เป็นการ comeback ในรอบ 6 เดือนนะครับกับซิงเกิลเสนอตัวก็ได้พี่ไฮครับมาเป็น produce ให้ แล้วก็ Executive Producer ก็ยังเป็นพี่เบลเหมือนเดิม
เปิดมาก็คือฟังตลอด
ฟังหรือเปล่าไม่รู้ไงเดี๋ยวว่ารอดู feedback จากแฟนๆอยู่
วันเดียวร้องได้ขนาดที่เรียกว่าฟังแล้ว
ดีใจครับดีใจมากๆก็ขอให้แบบว่าปังๆขึ้นไปอีกแล้วกัน
อากาศค่ะคอนเซ็ปต์ความเป็นมาเป็นไปอะไรอย่างนี้เล่านิดนึง
ก็คอนเซปต์ของเพลงก็อย่างเพลงเสนอตัวใช่ไหมครับ คือตอนแรกทางทีมกับพีเนี่ยต้องการที่จะทำเพลงที่มันมี movement มากขึ้น มีจังหวะมากขึ้น เพราะว่าเราทำเพลงมาหลาย ๆ แบบแล้ว ในมินิอัลบั้มเนี้ยเพลงนี้คือเพลงที่ 4 ครับผม ไม่ว่าจะเป็นFireboy ที่ทุกคนได้ยินกัน มีลังเล มีเส้นเรื่องเดิมใช่ไหมครับ ก็จะเป็นเพลงช้าแล้วก็ medium แต่ว่าเรายังขาดเพลงเร็วอยู่ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าการ comeback รอบเนี้ยเรา comeback กับเพลงที่มันมี beat มีจังหวะมากขึ้นดีกว่า แล้วก็ในคอนเซปต์เสนอตัว ก็คือเหมือนในเนื้อร้องเลยเนี่ยแหละครับผมก็เหมือนแบบว่าเหมือนเราแบบอยากเสนอตัวไปดูแลเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราแบบไปเจอแบบคนที่เรารักเราก็อยากจะเข้าไปคุยกับเขา
แต่ที่นอกเหนือจากเรื่องของเพลง MV กับชุดต่างๆ
ก็เป็นชุดง่ายๆเหมือนเดิมเป็นชุดง่ายๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยครับ ก็ได้พี่แนนครับพี่แนนนิสมาทำ styling ให้ครับผมก็รู้สึกสนุกมากๆ แล้วก็เหมือนเป็นอีก way นึงละกัน ทุกคนก็อาจจะเห็นพีแบบว่าแต่งตัวมาหลาย ๆ แบบแล้ว อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละกันครับผมแล้วก็ทุกๆครั้งที่ได้ทำงาน MV กันแล้วก็ได้ทำงานกับทีมพี่ๆคนใหม่ๆอะไรอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับพี่เน็ตหรือว่าจะเป็นพี่แนนสไตลิสต์หรือว่าอย่างพี่ไฮที่ก็เพิ่งทำงานด้วยกันครั้งแรกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออทุกๆครั้งมันให้ความรู้สึกสนุกแล้วก็ให้ความตื่นเต้นมันเหมือนเป็นแบบว่า inspiration ให้เราด้วยให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันยังมีอีกหลาย ๆ มิติเลยในวงการเพลงเนี่ยที่แบบเรายังอยากทำและเรายังอยากลงไปค้นหาด้วยครับ
เหมือนแบบว่าเสนอความคิดของเรามากขึ้นใช่ไหมทั้งแบบว่าตัวเพลงหรือแบบคอนเซ็ปต์
หนูทำไม่เป็นพี่คือพุ่มกับเขาบังคับ มันเป็นบทบาทอะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ ตัวหนูเองแบบ หนูเรียบร้อยมาก
ทุกคนเห็นด้วย
ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุด
อะไรนะครับ
ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุด
ชอบชุดไหนใน MV มากที่สุดนะครับ อาจจะเป็น ชุดแรกมั้งครับ ที่แบบว่ามีแขนด้วยที่เป็นปีก แล้วก็จะมี CG ที่เป็นปีกด้วยครับผมก็รู้สึกว่าชุดนั้นก็ชอบที่สุดเพราะว่ามันเหมือนเป็นซีนเปิดมา แล้วก็เรารู้สึกว่าเปิดด้วยชุดนี้ด้วย dynamic เนี้ยมันทำให้แบบมันเหมือนเป็นการปู story ให้แบบคนรู้สึกแบบมากขึ้นเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
บิวกิ้นเขาแซวว่าการทำ MV เพลงนี้เป็นการทำเพลงของเศรษฐีนีท่านหนึ่ง
เศรษฐีนีท่านหนึ่งอยู่แถวดูไบ ก็ไม่ใช่เศรษฐีนีหรอครับผมจะไปสู้แบบเจ้าสัวเขาได้ไงอ่ะ เขาแบบเป็นบ้านคนจีนก็เป็นเจ้าสัวอย่างเงี้ยพี่จะไปสู้อะไรเขาได้
ใครกันดีอ่ะพระเอกกันดี
เป็นน้องอีตันครับผมเป็นลูกพี่หมิวลลิตาครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับน้องอีตันแบบตามงานแฟชั่นโชว์ได้แบบเวลางานเดินแบบนี้ก็ได้เห็นน้องตลอดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออ character น้องเขาอ่ะก็ดูเหมาะกับสิ่งที่เราต้องการพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวพี่ติดต่อน้องอีตันไปตั้งแต่Fireboy แล้วครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่าตอนนั้นน้องเขาก็คิวไม่ว่าง พอมาตอนนี้ก็ได้โอกาสมีโอกาสไปเจอกันงานปาร์ตี้งานหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองชวนดูแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยถ้าสนใจนะอยากมาเล่นด้วยเราก็รู้สึกว่างั้นก็มาร่วมงานกันแล้วกัน
แสดงว่าวางแผนไว้แล้วว่าต้องเป็นน้องต้านสักเพลงหนึ่ง
ก็วางแผนมาแล้วครับผมก็น้องเขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อีกหนึ่งความพิเศษคือมีเสียงของคุณเจ้าสัว อยู่ในเพลงด้วยมีเสียงเจ้าสัวคนนั้น
เจ้าสัว เขาก็จะร้องแค่คำเดียว ตอนแรกจะให้เขาร้องท่อนหนึ่งเขาบอกว่าถ้าไม่ให้ตังค์เขาเขาไม่ร้อง เขาก็เลยบอกว่าให้คำหนึ่งละกันเป็นของแถม
อยากรู้วิธีดีลเขามาค่ะยากไหมคะ
ยากมากครับพี่ต้องแบบว่าดิวผ่านผู้จัดการเขาเพราะเขามีผู้จัดการหลายคนมาก แล้วก็แบบกว่าจะ contact ได้เนี่ยคือใช้เวลาประมาณเกือบ1 ปีครึ่ง
อันนี้พี่เชื่อได้พี่เชื่อได้เลยใช่ไหมคะ
เกือบหนึ่งปีครึ่ง จริงๆครับนี่คือเรื่องจริงเลย100%
แต่ค่าตัวเป็นอะไรคะ
จ่ายค่าตัวเป็นอะไรจ่ายค่าตัวเป็น บิตคอยน์ครับ ไม่รู้แล้วงานจะตอบอะไรก็เขาก็มาร้องให้นะติดต่อเขาไปบอกว่ามาร้องให้หน่อยได้ไหมแบบเหมือนท่อนเนี้ยแบบขาดคำเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเสียงเขาก็น่าจะดูแบบว่าเป็นอะไรที่มันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบบ้าจริง
แต่ถามช่วงนี้เหมือนเราแบบว่า มีไปออกสัมภาษณ์มีความแบบ ไปเรื่อยไม่พอแบบขำสนุกทุกคนชอบมากยังไง
ครับ
เป็นเรายังไงบ้าง
ยัง ก็เวลาเรามาสัมภาษณ์ก็อยากจะให้มูดทุกคนแบบทุกๆคนสนุกเนี่ยแหละครับผมก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าซีเรียสก็ได้แต่ว่าถ้าเลือกได้ไม่ซีเรียส
แล้วกับพี่ณเดชน์
อะไรนะครับ
กับพี่ณเดชน์
พี่ณเดชน์พี่ก็ยังรอพี่ณเดชน์เสมอ
ถ้าใครที่บอกว่าอยากไปทานข้าวกับพี่เขาอันนี้จริงจัง
อยากไป ทำงาน กินข้าวกับพี่เขา
ก็พูดเล่นๆเนี่ยแหละครับผมจริงๆก็แบบเหมือนเขาสัมภาษณ์มาว่าอยากได้แบบถ้าอยากร่วมงานแบบพระเอก MV เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวพี่ณเดชน์เนี่ยพี่ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็มันจะมีช่วงสมัยที่แบบกรุงเทพน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเราก็จะมีโอกาสอยู่บ้านเยอะแล้วเราก็จะได้ดูละครแบบนางฟ้ากับพี่สายชลอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะเจอพี่สายชลของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ครั้งนี้เหมือนได้คุยกันแล้ว
ไม่คุยกันแล้วก็ดีใจครับผมตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แบบเหมือนทีมเขาก็ตั้งใจจะเซอร์ไพรส์เราด้วยให้แบบว่า ให้พี่ณเดชน์มาช่วยโปรโมทเพลงของพี่ด้วย
ค่ะ คนแบบอย่างนี้คือการ challenge เซ็กซี่มาก เราพูดถึง challenge หน่อย
Challenge เหรอครับผมก็จะเป็น challenge ก็ทุกคนก็ไปเล่นกันได้ใน TikTok นะครับผมก็จะมีเป็นท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักครับของท่อนฮุกก็ฝากทุกคนติดตามเพลงนี้ด้วยครับผมในทั้งใน ทุกๆแพลตฟอร์มเลยแล้วก็ไปทำ challenge ได้ใน TikTok ครับ
นิดนึงเนาะเพิ่งกลับมาจากแฟชั่น
ครับ ครับผมที่ Fashion Week ที่ปารีสครับ
ชุดเชิ้ต
ชุดก็เป็นชุดง่ายๆอีกแล้ว
ไม่มีคอนเซ็ปต์เลยชุดง่าย
เป็นชุดง่ายๆครับผมก็ ชุดนั้นจริงๆเป็นไม่ได้ตั้งใจเป็นแบบว่าเป็นแบบว่าความบังเอิญมากกว่าครับผมเพราะว่าตั้งแต่ที่เราไปเราก็ทำการเลือกชุดไปแล้วประมาณ 4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เราก็ลองไป fitting ที่นู่นเพราะว่าด้วยงานแฟชั่นโชว์เนี่ยมันก็หลายๆชุดอย่างเงี้ยทางแบรนด์เขาก็ต้องใช้ให้หลายๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ ตอบค่อนข้างยากว่าเราจะมีชุดอะไรใส่บ้างหรือเราจะได้ชุดไหนบ้างแต่พอเราไปถึงแล้วก็เหมือนแบรนด์อะ select ตัวนี้มาให้ด้วยแบบว่าบอกว่าเป็น choice ให้แบบ you ลองดูไหมถ้า you ชอบก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้เลือกแบบว่าในหลักก็จะมีแบบว่า 4-5 ลุคอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอ fitting ไป fitting มาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยชุดนี้มันก็ดูแบบ ดูเหมาะกับ fashion week รอบนี้ด้วยเพราะว่าเราก็มาแบบว่าสีที่ค่อนข้างจะเป็นโทนแบบว่าโทน dark เยอะแล้วคราวนี้เรามาสีแดงบ้างเรามาแบบว่าในอีก way นึงบ้างมันก็สนุกดีมันก็ให้ อีกมิติแบบความรู้สึกในอีกมิติหนึ่งครับ
เหมือนยิ่งไปทียิ่งสนุกกับการทำงานด้านแฟชั่นใช่ไหมคะ
สนุกนะครับสนุกเหมือนทุกๆครั้งที่ไปก็เราก็ตื่นเต้นลุ้นทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยครับบางครั้งเราไปเราก็ยังไม่มีชุดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปนั่งลุ้นที่นู่นว่าเฮ้ยชุดจะเป็นยังไงบ้างหรือว่าเราจะได้ชุดอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ทางทีมเราก็พยายามเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดครับผมให้ทุกๆอย่างมันออกมา perfect ที่สุดครับ
มีไหมที่เราแบบโหชุดมาเยอะแล้วเราอยากใส่ทุกชุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัจจัยยังไงบ้างไหม
ก็เราก็ใช้วิธีแบบว่าทุกๆครั้งที่เรา fitting ใช่ไหมครับผมก็จะเอาตากล้องเราก็จะถ่ายรูปชุดเปรียบเทียบกันเลยว่าจริงๆแล้วแบบ มันเหมาะกับชุดไหน location สถานที่จัดงานคือที่ไหนวันนั้นอากาศเป็นยังไงเราแบบเราไหวไหมถ้าอันนี้แบบ มันเราจะหนาวหรือเปล่าแล้วเราจะ carry อยู่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็จะมีแบบ element หลายๆอย่างที่เราก็ต้องแบบว่าเตรียมตัวไปด้วย
ตอนนี้เราเริ่มชินหรือยังคะแบบไปต่างประเทศเป็นแฟนมาแบบรอมันร้องตะโกนเรียกอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจครับยังไม่ชินเหมือนกันทุกครั้งที่ไปก็ยังตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นเหมือนกันครับผมบางครั้งก็ไปก็ไม่รู้แบบเฮ้ยเราจะมีแฟนๆที่นี่หรอเราจะมาเจอแฟนๆที่ประเทศนี้หรออะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่ไปทุกคนก็ให้การ support ดีมากครับแล้วก็ทุกครั้งที่ไปก็รู้สึกว่าเราประทับใจกับทุกๆ moment ที่เขามีให้เราทุกๆแรง support ที่เขามีให้ที
ฝากนะคะฝากเนี่ยค่ะฝากผลงาน
ได้ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับเป็นซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไปเลยนะครับเมื่อวานนะครับกับซิงเกิลเสนอตัวนะครับผมสามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ แป๊บนึงครับจะเลย กินโค้ก ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเสนอตัวนะครับผมซิงเกิลใหม่ดู MV ได้แล้วที่ YouTube Channel PP Krit Entertainment นะครับผมแล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับและอย่าลืมไปเล่น Challenge ใน TikTok ครับ
เราอยาก challenge
เอา challenge สักนิดนึงไหม
challenge สักหน่อย
เราซ้อม
Challenge ยังไงอ่ะมันแบบว่า อ๋อ
ใส่โก้ใส่โก้
อันนี้มันบังไงถ้าไม่บังเต้นแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวออกให้
เดี๋ยวยกเขาออกเลย
โซน ไปดู challenge ใน TikTok ก็ได้ครับผมอยากให้ทุกคนไปเล่นกันครับเพราะว่าเพลงนี้คือทางตัวพีเองแล้วก็ทีมงานตั้งใจกันมากๆโปรเจกต์นี้เราคิดกันมาแล้วเราก็ร่วม develop กันมาหลายๆอย่างเนี่ยใช้เวลาเกือบครึ่งปีเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ insert ก่อนนิดนึงเนาะ
หนึ่งสองสาม